ขนมจีน
ทีแรกอนาคตผมวางส่วนตัวนะผมวางไว้คือทุกอย่างผมหาอะไรให้ลูกครบหมดแล้วล่ะผมคิดว่าปลีกวิเวกกับเมียสองคนที่นครนายก แต่พอมีโอกาสได้ไปทำตลาด แล้วเมียผมเป็นคนที่ไม่อยู่บ้านเฉยๆก็เลยทำขนมจีนไปเพื่อไปเฮฮาแหละแล้วมันขายดี
ค่ะ
แต่ต้องย้อนกลับไปว่ามาลาเมียผมเนี่ยเป็นคนทำอะไรทางอาหารกินที่บ้านเนี่ย เป็นคนที่ทำถึงพริกถึงขิงถึงเครื่อง ทำถึงเครื่องอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละแล้วก็ทำสะอาด
ค่ะ
สะอาดผักเผือกตารางสีน้ำกินที่บ้านนะ
ค่ะ
วันไหนผมทำอาหารขึ้นไปตอนเช้าแล้วบางทีเขาไม่กินนะเพราะเขาคิดว่าเราไม่ล้างผัก จนอยู่ทุกวันนี้จนเขาเชื่อใจว่าเราล้างผักดีแล้วค่อนข้างที่จะเราพูดเลยเฮ้ยขนมจีนร้านเราเนี่ย
ค่ะ
อันดับหนึ่งผมไม่กล้าพูดว่าอร่อยหรือเปล่า ผมกล้าพูดเลยคือสะอาด สองคือทำแล้วไม่ห่วงเครื่อง แต่รสชาติแต่ละน้ำยามันก็มีอัตลักษณ์ของมันอยู่แล้ว น้ำยาป่ามันก็จะเผ็ดประมาณนี้ใช่ป่ะ
กะทิก็มี
แต่ที่ว่าก็มี สัดส่วนมันอยู่แล้วไงแต่ถ้าอยู่กับท่านจะกินเผ็ดกินหวานกินเค็มเรื่องของท่านท่านปรุงเอาแต่รสชาติความเป็น
ค่ะ
กะทิน้ำยาขนมจีนเนี่ยผมว่ามันโอเคเพราะเราไม่ห่วงเครื่อง
ค่ะจะเปิดสาขาไหมคะไหนๆมันขายดิบขายดีเลย
ผมได้มีโอกาสไปซื้อที่ที่นครนายกเพื่อจะทำเอง ตอนนั้นเราเช่าเขาไง นี่ซื้อที่แล้วถมไปเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วมีโครงการก็น่าจะเป็นปลายปีนี้เป็นสถานีเท่งนั้นนะ
อ๋อเหรอ มีหมดเลย
มีหมดแล้วมี
ตรงข้ามกับตลาดเก่าป่ะ
อยู่ฝั่งเดียวกัน มีขนมจีนแม่มาลาสาขาใหญ่แล้วก็มีคาเฟ่มีสวนน้ำแล้วก็มีลานเบียร์ท้ายสุด ก็จะเป็นพูลวิลล่า มันจะครบหมดเลย
จรอะไรอย่างเงี้ย
จะทำวงจร นั่นแล้วแต่พอเราต้องรอระหว่างรอละ มาลาเข้าเลยเราหาที่ขายรอก่อนเพราะมันขายที่นี้พอมันรู้สึกเฮ้ยมันขายได้ทุกวัน จนมันมองถึงว่าเฮ้ยมันสามารถ support อนาคตเราได้เลยนะโดยที่เราไม่ต้องเลยบอกลูกสาวทุกคนทุกวันนี้ จดสูตรจดที่แม่ไว้ซึ่งสูตรไม่ยากเลยเราทำให้หัวเครื่อง ก็มีโครงการจะทำสาขา อีกไม่น่าเกิน4 สาขาอาจจะอยู่หัวมุมเมืองต่างที่ความคิดไว้ส่วนนครนายกแล้วก็ต้อง ล้มไปก่อนเพราะมันขายได้แค่3 วัน
ไม่ได้ล้มหยุดไว้
เอาหยุดเอาไว้เพราะขายได้แค่3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดกันก็เลิก ถ้าลงการลงทุนสูงขนาดนี้ เมื่อไหร่จะได้ทุนคืน อะไรอย่างนั้นซึ่งเราก็มองว่ามันจะไปจมหรือเปล่า
แต่อาณาจักรพี่เท่งนี่น่าสนใจเนาะคือสรุปก็คือเกษียณก็จะอยู่ตรงนี้เลย
อยู่นครนายกมันเงียบดี
ค่ะ
มันไม่เงียบแบบถ้านี่ไปคาราโอเกะจะดังหน่อย
ไปเวลาไปคุยบทก็ไปกันที่บ้านสวนนี่แหละแล้วก็ทำขนมจีนให้กิน
มัน เป็นสถานที่ที่ผมพักผ่อนได้เต็มที่ มันเสียงดังได้เพราะมีแต่สวน แล้วคาราโอเกะมันมีแต่หัวข้ามมันคือความสุขที่มันได้รับเราถ้าเราทำงานอย่างเงี้ยความสุขนี้มันจะน้อยเพราะเวลาเราไม่ได้มี
ค่ะ
ที่พี่เท่งบอกว่าที่ไปอยู่ที่บ้านสวนบ่อยๆว่ามีอาการเบื่อกรุงเทพเหรอคะ
แน่นอนแน่นอนมันผมอยู่กรุงเทพมา30 ปีแล้วมันรู้สึกว่าเจอคนเยอะแล้วก็ จะบอกว่าบรรยากาศมันไม่ใช่ทุกวันนี้ไม่ใช่ทุกวันนี้บรรยากาศทั้งประเทศแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ที่นครนายกมันถูก soft ด้วยต้นไม้ แล้วมันจะเงียบ กับสิ่งที่เราไม่ได้เสพมาเกือบครึ่งชีวิตเราเสพมันเจอผู้คนมากมายเจอไฟเจอแสงเจอสีมากมาย แต่พอไปตรงนั้นรู้สึกว่าอยู่ตัวเองมากขึ้นเลย
ตอนนี้คือปักหลักอยู่ที่นู่นเลยใช่ไหมครับ
ชอบ ตอนนี้ปักใช่ปักอยู่แต่ตอนนี้ก็ต้องพอเปิดจริงๆแล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ที่กรุงเทพอยู่
ที่นครนายก อ่า
หมายถึงว่าช่วงชีวิตที่ขาดหายไปแล้วก็มาเติมเต็มในส่วนนี้ทีหลัง
ใช่ มีความสุขในช่วงนี้มาก
ค่ะแต่งานในวงการพี่เท่งทำอยู่นะคะตลกเลยวงพอย
ทำอยู่เพราะการทำงานมันรู้สึกว่า มันยังสนุกกับงานอยู่
อืม
วันนี้ขับรถขับไปทำงานเวิร์คพอยต์ยังไม่คิดเป็นงานนะวันนี้ กูเจออะไรวะ
อ่า
กูเจออะไรมันรู้สึกตื่นเต้นแล้วอ่ะ
อ่า
มันกำลังสนุกกับงานอยู่
เพชรตัดเพชรในของช่องเวิร์คพอยต์อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ด้วย
ค่ะก็คืออยู่วงการยาวไปเลยนะคะไม่แบบเกษียณแบบ
ยังไม่มี plan ว่าจะเกษียณตัวเองเมื่อไหร่อะไรยังไง
ลาพักอะไรอย่างนี้
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากเห็นแก๊งสามช่ามาคุยกันตอนอายุ80ยัง80แล้วเล่นตลกเลยอะอะไรทำที่ผมคิดอยากเห็นอย่าง
ใช่ไหมคะ
ปีนี้เท่าไหร่อ่ะ
นั้นนะ ปีนี้58
โอ้ไอเด็กเมื่อวันซืนผม70ผมยังไม่เคยเลย
แต่ว่า
แล้วก็ถ้าอยากจะเห็นแก๊งสามช่าว่าเฮ้ยเขานอกจากรายการแล้วยังไงก็ ดูละครช่องเวิร์คพอยต์เนี่ย
อ่า
เพลงลำคำเขื่อนแก้วของคุณหม่ำจกมก
อ๋อมีสามคนเลย
ไอ้ก็เล่นผมก็เล่น
แล้วมี80ไหมคะแบบว่าจับมือกันไว้เอออย่าเพิ่งเป็นอะไรก่อน80กันนะอะไรเงี้ยมีไหมคะ
สัญญากันไว้อะไรอย่างเงี้ย
สัญญา
ผมเคยเห็นคนอายุร้อยขึ้นนะ
อืม
แล้วเคยเห็นคนอายุ80ขึ้นนะ ยังแข็งแรงอยู่เลยนะ เขายังแข็งแรงอยู่ถ้าบุญวาสนาเราถึงขั้นนั้นได้ถือบุญแล้ว
เมืองไทย
แต่เราพยายามดูแลร่างกาย
เมืองไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยเป็นทางการแล้วนะแต่นี่คนไทยด้วยสถิตินะอายุยืน
ค่ะ
จะจับเทียบเท่าญี่ปุ่นแล้วนะเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่อาหารการกินการบริหารร่างกายอะไรเงี้ยมันเริ่มดีขึ้นดังนั้นตอนนี้รัฐบาลถึงต้องรณรงค์ให้คนมีลูกแล้วอะ
ค่ะ อ่า
เด็กใหม่ไม่เกิดแต่คนแก่นี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่รู้
งั้นนู้นเลยจะมีลูกอีกคนเดี๋ยว
ไอ้เมียคนนี้คงมีไม่ได้ เดี๋ยวเมียอื่นไม่แน่เอา ไม่อันนี้หยอกก็คือผมมีความยินดีกับเท่ง ในความสำเร็จของเขาจะบอกที่ที่เขาจะทำที่นครนายกเนี่ย โอ้โหมูลค่าเขามหาศาลมากแล้วเขาหยุดนี่ถ้าเกิดเขายังทำนู่นอยู่ด้วยร้านขนมจีนด้วยแล้วก็ทำรายการที่ทำอยู่กับเวิร์คพอยท์ด้วยเขาคงจะไม่มีคิวและไม่มีสมองมาคิดในหลวงพี่เท่ง
สมองมีสมองอยู่ด้วยแหละ
มีแต่มันจะแบ่งไงมันจะแบ่งผมก็ภาวนาว่าอย่าเพิ่งทำตรงนู้นเลย
ก็เลยคุยกับพี่โน้ตว่าพี่โน้ตเฮ้ย location เนี่ย นครนายกกับวัดเยอะมากเลย
อ๋อไกลบ้านด้วย
ไปถ่ายนครนายกไหม หนึ่งมัน save งบ บริษัทด้วยแทนที่ถ่าย2 วันไปนอนโรงแรมกันไปนอนบ้านสวนผม
เออ
เออ
ดีนะคะ
ใช่
แล้ว
4-5 ไร่นี่นอนกันได้สบายเลย
คิดเงินไหมคะ
เอาก็คิดสิ
นี่แหละ แม่
อาหารการกินไง
ไลน์นะแม่ไทยรัฐทีวีเนี่ย
ค่ะแบบว่าก็คือพี่เท่งก็คือสุขภาพแข็งแรงนะคะเพราะว่าอยู่นครนายก
ใช่ใช่
พี่นี่ค่ะ
พยายามดูแลร่างกาย
ย้อนกลับไปตอนนั้นค่ะที่อยู่ที่นครนายกลูกๆกับคุณแม่เขามีได้ตามไปไหมคะ
มีตามไป ก็เคยคุยกับเมียอยู่นะ คุณเมื่อไม่นานปีที่แล้วเองว่า แม่ เราไปอยู่นครนายกแบบถาวรเลยไหม เขาไม่ไป ทุกอย่างจบ
อนาคตไม่เผื่อแบบใจอ่อน
ถ้าเรื่องอนาคต แล้วพอวางร้านขนมจีนนั้นมันคงที่คงวางแล้วเรียบร้อยมันก็คงจะไปอยู่ถาวรเลย
ค่ะแล้วจะทำอย่างอื่นดีไหมคะไก่เผาของพี่เท่งอะไรเงี้ย
โอ้
เป็นลายใหม่
จะทำไอ้นี้ทำกะเพราอาจารย์คง กีฬานี้แต่ว่าไม่ได้ทำไม่ได้เพราะมันสูงเลย ไม่ได้ทำอาจจะเป็นสาขาอื่นมีเพราะมันทำหลังร้าน
ขอบคุณพี่เท่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขายขนมจีน
ขายขนมจีนบริจาอย่าลืมนะสี่แยกบางพลูบางบัวทอง เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเลย 2 ทุ่มอย่าไป
ค่ะ
ของร้านเมา
พี่เท่งเราก่อนพี่เท่งเราก่อน